ขอเชิญชวนประชาชนทั้งประเทศนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราที่เราจัดกันมาตลอดชื่อแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่แปดเฉลิมพระเกียรติเราร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งกระทรวงท่องเที่ยวกีฬากระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและ ภาคภาคีเครือข่ายอีกมากมายจัดงานทั้งประเทศเราเป้าหมายที่ หนึ่งแสน คนมาช่วยกันเดินวิ่งปั่นศิริราชร่วมมือกับกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเพื่อเก็บแต้มเป็นแคลอรี่เริ่มเก็บตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมเราก็จะมีรางวัลก็วัดกันเป็นจังหวัดก็แข่งกันเป็นรายจังหวัดก็จะมีคะแนนมีแต้มอะไรต่างๆในรายละเอียดโล่นี้เป็นจากกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาโดยท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวกีฬาเชิญชวนประชาชนทั้งประเทศนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมกับเรา